มาค่ะสาว วันนี้เรามาเข้าครัวกันอีกรอบนะคะ ลูกบ่าวเราวันนี้อยากจะกินเส้นนะคะ จัดให้เลย ผัดแมกกะโรนีใส่กุ้งนะคะ กุ้งบ้านเราเนี่ยไม่ต้องจับเองด้วยนะคะ ไปที่ร้านแล้วก็จัดมาสักโล2โล แล้วก็ลงมือทำกันได้เลยนะคะ เริ่มจากใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ สาดหอมใหญ่เข้าไปนะคะ แครอท พริกแดงใหญ่นะคะ แล้วก็พริกเขียวใส่เข้าไปนะคะ ใส่กุ้งเข้าไปจุกๆนะคะ ทำไงต่อคะ เอาผัดให้เข้ากันนะคะ ให้กุ้งมันพอแบบ สุกนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ ง่ายๆเลยซอสมะเขือเทศนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะได้นะคะ ซอสพริกด้วยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ต่อด้วย น้ำตาลนิดหน่อยนะ ต่อด้วยซอสปรุงรสเพิ่มรสชาติให้เจ้มจนนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะ หัวใจหลักของแมกกะโรนีผัด กุ้งนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเส้นแมกกะโรนีนั่นเอง ซึ่งเราต้มไว้แล้ว 15 นาทีนะคะ เส้นก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่ สาดเข้าไปจุกๆนะคะ แล้วก็ทำไงต่อคะ คนให้เข้ากันเลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเหือดนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นมันเยอะนะคะ เราใส่ ซอสมะเขือเทศไปอีกนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงปาปริก้านิดนึง เพื่อเพิ่มความนัวให้มัน แล้วก็สีสันให้มันด้วยนะคะ เคล็ดลับเวลาเราต้มเส้นแมกกะโรนีนะคะ เราจะใส่เกลือด้วยประมาณช้อนหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ มาต่อกันในกระทะนะคะ อย่าลืมใส่ซอสหอยนะคะ แล้วก็คน จากนั้นก็ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ